ก็เรียกได้ว่านักแสดงหนุ่มสายติส แน็กชาลี ก็ top form จริงๆนะคะ เพราะได้มีกระแสติดเทรนด์แอป X มาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่เลิกรากับสาวชาวเกาหลีคนนั้น ซึ่งแฮชแท็กแบนแน็กชาลี อันดับก็ขึ้นขึ้นลงลงมาตลอด ติด top trend อันดับหนึ่งบ้าง และมีช่วงที่ไม่ติดเทรนด์บ้าง แต่ก็ยังวนกลับมาติด top trend อันดับหนึ่งอยู่ดี ซึ่งแฮชแท็กแบนแน็กชาลี จุดประสงค์จริงๆที่แอดไปตามสืบตอนแรกก็คือ อยากให้แน็กชาลีออกมาพูดขอโทษสาวเกาหลี แต่ตอนนี้แอดก็คิดว่าจุดประสงค์จริงๆของเขา น่าจะต้องการให้แน็กชาลีจมดิน ไม่มีที่ยืนในสังคม และคงอยากให้แน็กชาลีไม่มีงานตกอับไปเลยล่ะค่ะ เพราะได้มีการขุดพฤติกรรมของแน็กชาลี ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเห่าออกมาประจาน เรื่องจริงไม่จริงมั่ง แต่ก็ขอใส่สีตีไข่ไว้ก่อน ก็ไม่รู้ว่าเขาเจ็บช้ำน้ำใจอะไรแน็กชาลีนักหนานะคะ ถึงขนาดที่ใครๆที่ร่วมงานหรือเข้าข้างแน็กชาลีจะต้องถูกแบนไปด้วย ตั้งแต่วันเดอร์เฟม ฮาน่า เกิ้งห้วยไร่ แท็กภรัณยู ล่าสุดเขาก็จะแบนแม่จี๊ดไปด้วยค่ะ นอกจากนั้นถ้ามีแบรนด์ไหนสนับสนุนชาลีก็จะโดนแบล็คลิสต์เลิกสนับสนุนไปด้วยเลย แต่ตัดภาพมาในโลกความจริงค่ะ ล่าสุดยอดติดตามในช่อง TikTok ของแน็กชาลีจาก สามล้านสี่แสน ยอดติดตามณปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นเป็น สามล้านห้าแสน แล้วค่ะท่านผู้ชม งานจ้างแน็กชาลีก็มีมาเรื่อยๆ แถมยอดขายทุกรอบก็ปังมากค่ะ ขายได้หลัก สามถึงสี่ ล้านเป็นอย่างต่ำ แถมบอสณวัฒน์ถึงกับเอ่ยปากเลยว่า ถ้าแน็กชาลีพร้อมทำงาน เขาก็พร้อมจ้างเสมอ ก็อย่างที่แท็กภรัณยูพูดนั่นแหละค่ะ ถ้าแน็กชาลีไม่ดีจริง คงอยู่วงการบันเทิงไม่ได้ถึง ยี่สิบ กว่าปีแน่ๆ และไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงรักได้